เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ลาดกระบังนะครับ บางกอกน้อยก็มันตอนนี้
ดูเดือดมากอันนี้
ระยะทาง
แดงจะตีกับส้ม
ระยะทาง
<coughs>
ใครที่อยู่ใกล้ไปก่อนเขาเสร็จจากนี่เดี๋ยวไปคณะยาว คณะยาวบ้าน
ตอนนี้เราอยู่ที่เขต สำนักงานเขตลาดกระบังนะครับ
บ้านไอสัตว์ไม่ใช่ห้อง
เฮ้ย ของเราลอยแล้วสองเขต ของเราลอยแล้วสองเขต
ใครที่อยู่ใกล้เขตบางกอกน้อยนะครับช่วยไปดูหน่อยนะครับตอนนี้ก็เละนะครับ
เขตบ้านของเราลอยแล้ว สาทร
นับถึงนับใหม่ถ้าแน่ใจจริง มันห่างกันไม่ถึงสิบยี่สิบคะแนนเอง
ตะวันตะวัน
ตะวันก็อยู่นี่นะ
เขาไม่ให้คนเข้าไปตรวจสอบไม่ให้คนเข้าไปดู
ใช่บางพลัดอ่ะ
เพราะฉะนั้นบางพลัดใช่ไหม
บางพลัดด้วย
เรา
บางกอกน้อยด้วย
วันนี้ถูกปะล่ะทำได้ไงอ่ะ ไม่รู้ได้ไงว่ามึงนับกันยังไง
อืม
ใช่นับใหม่มันจะเป็นไร ไม่ก็นับใหม่ให้ต่อหน้าประชาชน
ก็จบเลย
เขารวย
ข้างหลังนี่เขามาจากไหน
นะ
พวกร่วมกันดอกเพื่อนเอง
นะพวกไหน
ลมเกล้า
อย่าอย่ามาหยาบคายพวกศัตรู
ก็มีการเกิดการโกงกันขึ้นนะฮะจากที่ฟังมานะครับ
ไม่ถึงไม่ถึงร้อยคะแนนมันผิดปกติ
เกิดการไม่โปร่งใสนะครับที่เขตเขตลาดกระบังนะครับ
กูบอกกูบอกไอ้พวกแก๊ปดูไอ้ไอ้พวกออยข้างหลัง
ดูดนะไปดูด แชร์แชร์ไปครับเข้ามาแล้วกดแชร์ไปด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขตลาดกระบังนะ
เพื่อนกันเองนะเพื่อน
เข้ามาตั้งแต่ประมาณ
แล้วพวกเราก็ได้มากกตจริงๆนะ จากโพสต์เล่นว่าจะมากกตนะครับดูดิ มาจากพรรคก้าวไกลกันเลย
สี่คะแนน แค่สี่คะแนน
สี่คะแนนเองเหรอ แค่สี่คะแนนเองนะครับที่แจ้งมา ใครที่อยู่ใกล้บางกอกน้อยกับบางพลัดนะช่วยไปดูด้วยนะครับว่า มีการนั่นด้วยกันหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ให้ใครเข้าไปดูเลยนะครับแล้วนับคะแนนยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าใครคะแนนนำไม่นำ เราจะรู้ได้ไงว่าคะแนนเป็นยังไงนะครับ
ได้เลยแต่ไม่ทำ
แค่สี่คะแนนเอง
สี่สี่ก็เสียง สี่คะแนนก็เสียง จะหนึ่งหรือจะสี่ก็เสียง
ตอนนี้คุณวิโรจน์ก็กำลังคุยอยู่นะครับ ที่ไหนอะครับ เขตลาดกระบังครับ สำนักงานเขตลาดกระบังนะครับ อ้าว ไฟดับไฟดับ ปิดไฟแล้วครับ
รอกกตไปยื่นเรื่องกกต มันไม่มันไม่โปร่งใส ก็คือจะทำอะไรหรอ
ตอนนี้ที่กกตได้เริ่มปิดไฟแล้วนะ ม้าเร็วครับพวกผมเป็นม้าเร็วครับ จะเร็วมาก
เปิดไฟ เปิดไฟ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 
พวกหน้ากกตทั้งหลาย
เปิดไฟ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 
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เออ
แล้วคุยรู้เรื่องแล้วเหรอพี่ คุยรู้เรื่องแล้วเหรอ หลักประกันคืออะไรอะคะ
เขียนข้าราชการใหม่เลยหลังกันหน่อยสิครับไม่ใช่รอแต่นายสั่งมา
ทำไมเขตลาดกระบังไม่ยอมรับใหม่เขตยังรับใหม่เลย
ทำไมไม่
ตัดหน่อยดิพี่เออ
เนี่ยช่วยทำงานให้ผม
ต้องการความโปร่งใสค่ะ
เปลืองภาษี
ทำงานให้มันคุ้มหน่อยดิ
ชุดที่ใส่รองเท้าที่ใส่อยู่ก็เงินประชาชน
เออ
เออ
ช่วยทำงานให้มันโปร่งใสหน่อยยากมากไหม
หน่อยอย่าทำแบบนี้
เออ เออตรงนี้ตรงนี้ เออ
คุณไม่โปร่งใสคุณก็ต้องติดคุก
ค้างสายตาคือ
เอาเลยพี่มาใหม่เลยนับใหม่ผมมาจาก
ไม่ยอม
ระหว่างรอ
ไม่ยอมนับใหม่ เช้าก็เช้าเอา
เพราะว่ากลัวว่า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องอ่ะไอ้ประกันเต็นท์นอนอ่ะ แค่นับใหม่เนี่ย
แต่ว่า
ทำไมเขตอื่นเขายอมนับใหม่อ่ะ ทำไมมีปัญหาแค่ลาดกระบังเขตเดียว
เขาบอกให้ไปร้องกกตอย่างเดียว แล้วร้องกกตก็เท่ากับจบแล้วค่ะ
อย่างนั้นเนี่ยถ้าท่าน
ไม่มีประโยชน์
มันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างเนาะใช่ไหมวันนี้เนาะก็ทำให้ประชาชนไม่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 มั่นใจตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่าน
ตอนนี้คุณวิโรจน์อยู่นี่
ก็ คนมากางเต็นท์นอนเฝ้าไว้ได้ ซึ่งเขาก็มีเจ้าที่รอคอยอยู่แล้วถูกไหม ผมก็นอนเฝ้าไว้เลยนะกลัวว่ามันจะได้ไม่มั่นใจว่าไม่มีไอ้โม่งมาเข้ามาตรงไหนมาก็ว่ามายัดหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดตรงๆเนาะแต่ว่าเราก็เราก็จะคลายความแบบ ไม่สบายใจของประชาชนเหมือนกันของนี้ได้ไหม เรามา จับ
ถ้าจะนอนเฝ้าก็ได้แต่ต้องให้เจ้าหน้าที่นอนเฝ้าด้วยเพราะว่าคุณน่ะต้องรับผิดชอบว่าทำไมคุณนับไม่เสร็จ
เฝ้าด้วยกัน
ทำไมไม่นับใหม่อ่ะ
นับใหม่ได้ไหม
นับใหม่ได้ไหมอ่ะ
จริงๆควรจะนับใหม่ครับ
นับไหมนับไหมนับไหม
การนอนเฝ้าไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องครับ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้คือ
ประชาชน
การนับ
ต้องมาถ่ายหรอก
คือการนับใหม่
พี ดี พี เอ ผมฟ้องคุณได้นะครับ
นับใหม่เขาก็ไม่ได้
ไม่ได้รับอนุญาตจาก
มันต้องมีเหตุให้กกตสั่ง ดังนั้นเนี่ยเพียงแต่ว่าเราก็กังวลว่า
รู้จัก
การเคลื่อนย้ายบัตร
แล้วกกตมันโปร่งใสหรือเปล่าครับ
ก็ โปร่งใสหรือไม่โปร่ง
อย่าอ้างว่าตัวเองรู้จักกฎหมายฝั่งเดียว
คุณทะเลาะกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาก็อยู่ดีเขาแกะนับใหม่เขาก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดทันที ถูกไหม
สี่คะแนน
มาผมนับเองมาผมโดนหนึ่งห้าเจ็ดเองมา
นะ
ถ้าตั้งแต่แรกเราไม่ให้มันถูกต้องตามปกติมันก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ
งั้นเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบด้วยนอนเฝ้ากับเราตรงนี้เนี่ยแหละ
แต่ว่ามันมีข้อสงสัยเนาะที่หน่วยสุดท้ายที่ออกมาถึงตอน
นับก็นับช้ากว่าเขา แถมยังไม่มีปัญหากว่าเขาอีก
แล้วก็เขาเขาใหม่เขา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 มาจาก
มาจากพิษณุโลก
เออทำไมมันไกล
สิบนาทีถึงแล้ว
เขาก็
เขาไม่มีมารยาทเลย โกงกันอยู่ได้
ลืมมารยาทของบ้าน
ใช่ของเราแต่แต่เขาเสร็จเสร็จเรียบร้อยจากสองทุ่มไม่มีคนไม่มีคนอยู่ตรงไหนสองทุ่ม ก็
ผมโทรตามตลอด
เอาไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอา ซี ซี ที วี เป็นเป็นหลักฐานเรา ว่าตรงนั้นออกจากตรงนั้นกี่โมงแต่ตรงนี้ผมมีเวลาชัดเจนว่า หน่วยหน่วยหน่วยสุดท้ายเนี่ยมาถึงเราอ่ะห้าทุ่มยี่สิบสองนาที
นับช้ากว่าเขายังไม่
ซึ่งระยะทางมันแค่สามกิโลเอง
คือทำไมมันเป็นแบบนี้บ้าง
จากจากว่ามันถึงเร็วแล้วผมเช็คสุดท้ายเนี่ยออกออกแล้วออก
อ่า
เขตลาดกระบังพีคทุกปี
วันนี้ประชาชนเริ่มไม่พอใจกับการ ทำหน้าที่ของกกตนะครับ
แต่เขา
อยู่มาเยอะแล้วนะครับ
เสร็จตั้งแต่สองทุ่มไม่มีคนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่สองทุ่มแล้ว อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้ผม อันนี้ก็ก็ยังให้ความเป็นกลางอยู่แต่เดี๋ยวเราจะหาหลักฐานมา
ผมผมมีการอัดเสียงเนาะผมก็อ่านชื่อแล้วกันนะจะได้บันทึกไว้นะครับก็ทางท่านชื่อว่า ทางท่านทัชยาขำจันทร์ก็ยืนยันว่าท่านแสวงจันทพันธ์ ยืนยันว่าณเวลาสองทุ่มเนี่ยยังทักท้วงกันอยู่หรือสองทุ่มเศษทักท้วงกันอยู่แต่ทางนี้ยืนยันว่า
ประชาชนในพื้นที่
สองทุ่มเศษเนี่ย
ไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่แล้วที่หน่วยแล้ว ดังนั้นถ้าข้อเท็จจริงปรากฏว่าทางประชาชนพูดถูก
สำนักงานเขตลาดกระบังครับ
ดังนั้นบอกว่าคนไม่มีแล้วจริงคนไม่มีแล้วจริงแต่ทางก็แปลว่าท่านแสวงยืนยัน ผิด แต่ว่าผู้ที่กระทำผิดก็เป็นท่านแสวงนะ เคลียร์กันตรงนี้ก่อนนะถูกไหมเพราะในนี้คือทางท่านทางท่าน ผมบันทึกไว้ด้วยนะเพราะเห็นจากทางท่านชัชยานะยืนยันว่าท่านแสวงเนี่ยเช็คมั่นใจว่า อ่าโอเคก็ตอนนี้ก็คือว่าทางทางท่านแสวงทางท่านชัชยาอาจจะผิดทั้งคู่นะถ้ายืนยันทั้งคู่ว่าในเวลาสองทุ่มเศษเนี่ยปรากฏว่ายังทักท้วงกันอยู่ถูกไหม อ่ามันเพราะมันมันเพราะมันดูจากกล้องได้อย่างผม
เดี๋ยวรอจบจาก นี่ตรงนี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมอาจจะ
เดี๋ยวน่าจะไปบางพลัดต่อ
แต่ถ้าเกิดวันนั้นคุณอยู่ตรงนี้ว่าว่า
ไม่บางพลัดก็บางกอกน้อยอ่ะเดือดมากนะตอนเนี้ย
มันเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเงียบแล้ว ทางท่านชัชยากับท่านแสวงก็เท่ากับว่าให้ข้อความเป็นเท็จถูกปะ ถูกไหมถูกไหมเคลียร์กันหรือยังเคลียร์กันหรือยังนะ
คือคือตามคือคือตามที่ประธานเขายืนยันมาไง
เคลียร์เคลียร์ อ่ะอย่างนี้อ่ะเอาอย่างนี้เอางี้แต่ว่าทางท่านชัชยากับท่านแสวงก็รับข้อมูลอันเป็นเท็จแต่ว่าทางกรรมการก็ถือว่าก็ต้องไปสอบสวนต่อว่าให้ข้อมูลอันเป็นเท็จทำไมถูกไหม
นี่คือทางทางโทรศัพท์แล้วนะ
นะอันนี้คือผมไม่ได้กล่าวหาว่าวัดที่กล้องได้ไงถ้ากล้องปุ๊บปรากฏว่าเงียบจริงแปลว่าท่านแสวง ก็แต่ท่านพยายามจะใจโดยข้อมูลที่ท่านทราบกันแต่ท่านจะเป็นหรือเปล่าเรื่องหนึ่งนะก็ต้อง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 ตั้งกรรมการเพราะว่าแต่ว่าที่ต้องที่ต้องชัดเจนคือกรรมการที่โน่นทำไมถึงมาให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ
แล้วที่ท่านผอบอกว่าโทรไปเขาไม่รับสาย
แล้วก็อันนี้ ช่วยบันทึกด้วยนะแสดงว่าก็ แสดงว่าก็เข้าข่ายการประพฤติมิชอบทันทีนะ
กล้องซีซีกล้องซีซีทีวีขอทุกหน่วย
เอาแล้วผม
ขอเลยได้ไหม เพราะว่าเขาหน่วยงานรับผิดชอบอยู่แล้ว
ที่หน่วยอ่ะ
ไม่ที่หน่วย มีอยู่แล้ว
ราชการ
มีแววมีแววที่
เขาเขา
ที่ออยโพสแล้วแหละ
เขาตั้งหน้าเซเว่น
อยู่กกตเลย
ใช่ก็เอากล้องหน้าเซเว่นเนี่ยจุดเลย
เราเราเรามีเราสามารถขอได้ไหมเซเว่นจะให้ได้ไหม
ก็
เราต้องใช้
ก็ เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก็
อำนาจ
ถ้ากล้องเป็นกล้องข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 องประชาชน ประชาชนก็ อนุญาตครับ เรียกว่าถ้าเป็นกล้อง
ผู้หญิงก็ที่แมสสีฟ้าก็เป็นเจ้าหน้าที่ของกกตนะ ซึ่งบันทึกภาพ ไว้หมดนะครับบันทึกภาพใครที่มากกตนะ
เพราะว่าเจ้าที่ตำรวจ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่า
ตอนนี้ไม่เป็นโรคที่ไกล
เอาให้เราต้องเราเราเก็บกล้องก็ถ้าเกิดพบว่า
ที่มันไกลเกิน สงสารคนอื่น
เจ้าหน้าที่มีการบันทึกและจับโจรนะถ้าเกิดปรากฏว่ามันเงียบจริงๆก็แสดงว่าข้อมูลที่ท่านท่านชัชยาก็ท่านท่านให้นะฮะให้ไป
บางกอกน้อยก็ยังฮะเดือดอยู่ครับ
รู้เท็จแล้วรู้อยู่กับใจแล้ว ว่าเท็จตั้งแต่ต้นทางอันนี้ท่านเรียกก็ต้องแจ้งความ ทาง ท่านชัชยาท่านแสวงแล้วก็กรรมการ ก็ให้ผู้ต้องหา แล้วท่านก็จะรอ
เราจะถ่ายหน้ามันไว้นะครับ
ว่า
ที่พนักงานกกตเลว
ก็ตามก็ถ้าผิดถ้าท่านไม่ผิดเราก็ต้องเปิดกล้องให้แล้วถ้าผิดก็ต้องดำเนินคดีเอาให้ถึงที่สุด นะแล้วก็รวมทั้งนับใหม่ด้วยแล้วต้องเอาเจ้าหน้าที่ต้องตามที่ นะเพราะว่านี้เราก็ให้เราเราก็ให้ท่านละท่านก็ยืนยันมาเราก็
ที่ผมล้วงผ่านตอนแรกที่ท่านผอบอกว่า ตามหลายฝ่ายแล้วเขาไม่รับ
เดี๋ยวจะจับมือกันไปวางรอรถไอ้เนี่ยเครื่องบินอ่ะ รอไว้
คะแนน ไปนับต้นขั้ว เจ็ดแปดเก้า ที่มาเลือกตั้งนะคะ แต่นับคะแนนที่บอร์ดเจ็ดแปดแปด ก็เลยบอกว่าทุกคนที่อยู่ในหน่วยแม้กระทั่งก้าวไกลเอง และคนที่ไปสังเกตการเองขอให้นับคะแนนใหม่ นับคะแนนใหม่สามรอบค่ะถึงได้ช้า
อยู่สำนักงานเขตลาดกระบังครับ
มันหายไปไหนหนึ่งคะแนน เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปเจอบัตรที่หาย แต่คะแนนที่บอร์ดไม่ตรง ก็เลยไปเช็คกันใหม่เลยนั่งไล่เช็คกันสิบกว่าคนค่ะ เช็คทีละใบเลยบัตรสีม่วง เช็คทีละใบทีละใบทีละใบเจอค่ะ เจอแล้ว ก็คือ ของเบอร์หกหาย เบอร์เดียวใบเดียว นี่เรื่องจริงค่ะ
เสร็จเสร็จกี่โมงครับคุณพี่
เสร็จห้าทุ่มค่ะ
ห้าทุ่ม
ใช่เพราะนี่อยู่ที่หน่วยห้าทุ่มเหมือนกันจนใบเขียวเนี่ยขึ้นบอร์ด อันนี้เรื่องจริงค่ะ
แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการนับจริงที่โน่น
ใช่ค่ะ
เบอร์หกคือพรรคอะไรของเขต
ของเขตยี่สิบ
คือพรรคอะไร
พรรคเพื่อไทยค่ะ อันนี้เรานับกันหลายรอบมากเจ้าหน้าที่ตำรวจก็อยู่ค่ะ แล้วก็ช่วยกันนับหมดเลย ทั้งกรรมการทั้งหัวหน้าหน่วย แล้วก็คนที่สังเกตการณ์คนที่เขาไปดูชาวบ้านที่ไปดู ร่วมนับกันหมดถึงได้ช้าตรงนี้อธิบายได้
ตอนนี้ก็คือทางเราติดใจหน่วยเนี้ยหน่วยเดียวถูกไหม ก็ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็พิสูจน์ได้ไม่ยากมีกล้องวงจรปิดก็พิสูจน์ถ้าถ้าเกิดเท็จ ก็ผมก็เสนอนี้นะท่านพิยาพูดตรงๆนะเราก็รักกันเนาะ แต่ถ้ามันเท็จจริงๆเนาะถ้าท่านไม่เท็จ ก็ปกป้องท่านเอาไปแต่ว่าอันนี้ก็เราก็คุยกันเข้าใจเนาะแล้วแต่ว่าท่านบอกว่ามันยังวุ่นวายอยู่เลยแต่นี้บอกเงียบสงบ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ค่อยจะเงียบสงบก็ต้องขออนุญาตผม ผมก็เลยบันทึกไว้ก่อน แล้ว
เป็นแอดมินหน่อยเลย จุลชิตหน่อย
พร้อมคน ให้ความเคารพ ว่าจะมีเจ้าที่มา ไม่เคยรอดหยดไม่เป็น
อืม
ก็เลยฝากท่านท่านจะไปจะจะท่าน ท่านจะได้กลับลำว่า
แล้วก็ถ้าเรา
คือกับผมง่ายมาก แต่ทุกครั้งเวลามีทุกต้องมี เราเราที่พ่อ
ครับก็สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ มันมีพิรุธที่สำนักของการเลือกการโกงเลือกตั้งที่สำนักเขตลาดกระบัง
แล้วก็ถ้าเกิดข้อมูลทางลูกน้องผมผิดพลาดผมก็พร้อมที่จะ ปกป้องแล้วก็ขอขมาท่านทั้งสอง
ก็ลองเพราะมันมีเรื่องความไม่ตรงกัน
ทุกปีอะลาดกระบัง
แต่ยังไงผมก็จะขอยื่นขอนับคะแนนใหม่
ก็นับคะแนนใหม่แล้วก็วันนี้ก็เอาเงี้ย สุดท้ายอ่ะวันเนี้ยคุย คุยกันทะเลาะ ทะเลาะกันยังไงก็ตามอ่ะผมว่า ทางเจ้าหน้าที่เขาก็นับใหม่ไม่ได้เพราะกฎหมายไม่อนุญาตนะ ขอให้ใจอยากจะนับให้ใหม่ทำไม่ได้หรอกถูกไหมพูดถึงนะนั่น ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าทางนี้บอกท่านบอกว่าแต่กลัวว่าบัตร ใครจะเอาอะไรมาแทรกมาซึมอีกมายัดอะไรอีกเป็นห่วงก็เอาคนมาเฝ้า ในห้องเก็บละเอียดได้ ส่วนเขาก็ทางนี้บอกว่าก็ทางมีเจ้าที่เทศกิจไปทางตำรวจตำรวจไปแล้วเพราะเขาก็ไม่ไม่อยากให้ใครมาเฝ้าโดยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มากำกับหรอกเพราะว่ากลัวเราปีนเข้าไปเหมือนกันพูดตรงๆนะก็จะได้ดี ยุติธรรมที่สุดทั้งสองฝ่ายแล้วก็เดี๋ยวทางนี้คุณป้องก็ไปเร่งหาข้อมูลหากล้องมา แล้วก็ยืนยันครับแต่ผมยืนยันนะถ้าเกิดผิด ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไว้ก็ต้องเอาเอาตรงนั้นเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญของประเทศ แล้วก็ ก็ต้องก็ต้องมี ถ้าแต่ถ้าแต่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 ว่าถ้าไม่มีก็ต้องสืบสาวเราเรื่องอะไร เพราะเจ้าหน้าที่ก็ทำงานก็เหนื่อยแล้ว ก็ต้องอยู่ในความบริสุทธิ์ยุติธรรมตามนี้ดีป่ะ แล้วทำไมทำไมต้องเก็บเก็บไป โซนนี้โซนโซนนี้ไม่เกี่ยวกับเก็บเก็บนะ เนี่ยมันก็มีความ
แล้วท่านครับแล้วสสห้าทับหนึ่งแปด มันยังอยู่ตรงหน่วยที่หน่วยตอนนี้
เก็บมาหมดแล้ว ไม่แล้วก็ติดแป๊บเดียวแล้วก็ถอนออก ก็เก็บมาแล้วเราเราถ่ายไว้
ถ่ายไปไม่ครบ
ก็ก็เดี๋ยวก็ เราลองดูก็ประมาณนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็คงมีเรื่องร้องกกตแล้ว ก็เช็คดูว่า มีท้ายมีปัญหาจริง ก็ ล้อมล้อมไปคุยไป
ไม่รบกวน
ครับ
ว่ากันตามกระบวนการ